วันนี้ popklin มีเรื่องของเพื่อนนะคะที่อยากจะ มาเล่าให้ฟังเพื่อนฝากมาเล่านะคะก็คือเขาบอกว่าตอนที่เขานะคะอยู่กับ พ่อแม่นะคะเขาดูเหมือนว่าเขาจะลำบากมากนะคะแต่ถ้าพอเขากลับมาอยู่กับแฟนนะคะพอเขามีแฟนแล้วมาอยู่กับแฟนนะคะเขากลับว่ารู้สึกว่ามันสบายมากกว่านะคะ เพราะว่าแฟนนะคะตามใจทุกอย่างเลยนะคะเอาอกเอาใจนะคะตอนอยู่กับพ่อแม่นะคะก็ไม่เคยได้รับอะไรเลย ให้ทำงานแบบ แบบเยอะมากแต่ก็ไม่เคยจะซื้ออะไรให้นะแต่พอมาอยู่กับแฟนนะคะ ได้รับการเอาใจที่มากขึ้นนะคะอยากได้โทรศัพท์แพงๆนะคะแฟนก็ซื้อให้อยากได้ อะไรต่างๆนานาอยากจะกินอะไรนะคะแฟนก็หาให้นะคะ ไม่ต้องหาเองเลยนะคะโทรศัพท์เครื่องละหมื่นสองแฟนก็ซื้อให้แต่อยู่กับพ่อกับแม่ไม่เคยเลยนะคะที่จะซื้อให้นะคะ ตอนอยู่กับพ่อกับแม่ถ้าอยากได้โทรศัพท์แพงๆก็ต้องไปทำงาน หาเงินแล้วก็ซื้อเอง อยู่บ้านนะคะตอนอยู่บ้านกับพ่อกับแม่ลำบากต้องทำงาน อ่าตั้งแต่หกโมงเช้ายันตีสองตีสามก็อยู่กับแฟนไม่ต้องทำอะไรเลยถ้าเราบอกเราไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำแฟนก็ให้เราอยู่แบบสบายๆแต่งตัวสวยๆ สิ่งที่ popklin พูดมานั้นเป็นเรื่องของเพื่อนนะคะที่ฝากมาเล่านะจ๊ะ ก็ เราก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอะจะหาคนที่แบบว่าดีๆได้หรือเปล่า เพราะว่าการที่เราจะมีใครสักคนนะคะเราก็ต้อง อ่าดูให้ดีๆแล้วก็ดูให้นานๆ